โอ้โหดหลายคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำภาษีกันสบายดี
เอ๊
สบายดีภาษี
วันนี้มาเลาะห้ารถหน่อยหนึ่ง
เฮ้ย พามาเลาะห้านห้านห้านภาษี
เอ๊ะ
เออเจ้าของห้านเบิ้งเจ้าของห้านนุ่งสุดโอ้ระดับป่าระดับเฮีย
บุกป่า
นุ่งสุดสิเด้พลึกลาย
บ่ได้โอ้บ่ได้เฮ็ดเวียกหน่อยหนึง
มื่อนี้บ่ได้เรียกบ่ได้บ่ได้ไปเรียกไปงานบ่ได้อยู่ธรรมดาเนาะ
แม่น
มื่อนี้
มาลอเบิ้ง
มาเลาะเบิ้ง
ไม่ได้มาซื้อไหนรอเบิ้ง
ความหมายรถนี่นะอยู่ในนครหลวงหรือในลาวเนาะแบบยอดนิยมเลยที่ว่าได้ขายดีอยู่ในห้างของปาซี
เนี่ยแหละ
รถอย่าง
โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์
โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์อ่า
แอล ซีสามร้อย รุ่นใหม่
โอ้ LC สามร้อยรุ่นใหม่มันมันมีจากรุ่นมันมีจากรุ่น
มันมีทั้งหมดสี่รุ่น
สี่รุ่นเนาะแต่ละรุ่นนี่ราคาแตกต่างกันออปชั่นต่างกัน
แตกต่าง ต่างกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปาซีแนะนำแต่ละรุ่นให้เบิ่งว่าตัวไหนท็อปสุดเอาตัวท็อปสุดก่อนเลย
คือที่บอก
มันมีรุ่นนี้รุ่น จี อาร์ Sport นี่นี่เป็นโลโก้นี่สัญลักษณ์
โอ้จี จี อาร์ Sport ตัวนี้เนาะ
แม่นออกลักษณะสายลุย
ตัวนี้เป็นสายลุยตัวท็อปสุดอ่ะตัวนี้
เป็นท็อปของรุ่น จี อาร์ Sport
ท็อปของ จี อาร์ Sport
แมน
อ่าตัวนี้ราคา
ราคาอยู่แสนเก้าสิบปลายพันดอลลาร์
แสนเก้าสิบแปดพันดอลลาร์เนาะเป็นเงินดอลลาร์ด้วยทุกคนเด้อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในกันจักหน่อยเนาะเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละอย่างนี้มันจะบ่คือกันทุกคนและห้างปาซีนี่มีมีทุกรุ่นเลย
ที่เจ้าของแท้นะนี่คือแจ
<laughs> ห้างปาซีมีมีทุกรุ่นทุกรุ่นทุกออปชั่นแต่ละออปชั่นบ่คือกันแล้วกันราคา
บ่หาสั่งบ่หาสั่งเลย
โอ้
มีครบสีครบรุ่น
งามเนาะ ครบสีเพราะว่ามีครบสีแล้วก็ครบรุ่นแล้วก็ออปชั่นทุกออปชั่นเนาะราคาจัดเต็มอันนี้ตัวท็อปสุด
เบิ่งก่อนขึ้นขึ้นไอ้สติ๊กเกอร์มากัน
<laughs> เออสติกเกอร์ครับเบิ่งนะอันนี้เป็น
ล่างล่าง
ท็อปสุดของ G
อาร์สปอร์ตของแลนด์ครูเซอร์
R จีอาร์ Sport Land Cruiser ปีสองพันยี่สิบสองเนาะ
ตามเบิ่ง
สตาร์ทลงได้
อ่าสตาร์ทสตาร์ทเบิ่ง
สตาร์ทรถเครื่อง
โอ้ยเขาซื้อไม่ได้ไปเขาซื้อไม่ได้เอาไปทับผู้สาวจากบาทตะคันแบบนี้
ว้า สลองห้าแสนซับได้ปะอ่ะโอ้แต่ว่าคัก
พอดีพอดีพอดีโอ้ตัวนี้เป็น จี อาร์ Sport ตัวท็อปสุดเนาะเบิ่งจักเบิ่งจักโอ้อันนี้มันมีมันมีจากประเทศนำเข้า
มันมีดูไบแล้วกับยุโรป
ดูไบกับยุโรปอยู่ห้างเขาเป็นมีทั้งสองรุ่นเลย
ทั้งสองรุ่นเลย
มีทั้งสองรุ่นเลยมาเลือกซื้อมาห้างเดียวคือจบบ่ต้องแบบว่าไปห้างอื่นอีกมาห้างเดียวเลือกได้ต่อรองกันได้
อยู่ที่ถนนเต้สอง
ทำไมเต้
เต็มเตสอง
เทิร์นได้
เทิร์นได้
เทิร์นได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนเทิร์นได้
แต่ว่า
ซื้อสุดผ่อน
รถคันอยู่นั่นนะมาผ่านมาสิงก่อน
<laughs>
ซื้อสดได้ผ่อนได้
ผ่อนได้ได้ทุกสไตล์อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลายๆแบบอันนี้ตัวท็อปสุดของ
ที่อาร์สปอร์ต
จีอาร์ Sport เนาะตัวนี้เนาะอ่ามาเบิ่งคันต่อไปเนาะตัวนี้
เป็นรุ่น วี เอ็กซ์
วี เอ็กซ์ ท็อปท็อปบอตัวนี้
ตัวนี้ลองลองลองมา
ลองลองมาเนาะเบิ่งเบิ่งลองลองลองมาตัวนี้ราคา
ตัวนี้ราคาอยู่แสนเจ็ดหมื่นกว่า
แสนเจ็ดมันตัวนี้แสนเก้าตัวนี้แสนเจ็ดกว่า
เดี๋ยวแสนเก้า
แสนเก้ากว่าแสนเจ็ดกว่าอ่าแล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมประสิงมาทุกคนจะ
กว่า
เอ็
แบบไฟไฟฝันคือแลนด์ครูเซอร์นี่นะมันจะขี่ง่ายขายง่ายขี่ง่ายขายง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ในฝันในฝัน
ประหยัดน้ำมัน
อ่าประหยัดน้ำมัน
ตั้งไหนเป็นตัวนี้เป็น
สิบสามลักลิตร
สิบสามลักต่อลิตรภาษีวะ
ตัวนี้เป็นดูบินดูไบเหรอ
ดูไบวะตัวนี้
ดูไปดูไป
นี่นี่เข้ามาจะเจอแบบสีโอ้กล้องเขาบ่อยากได้ไปไหนเนาะกะขออภัยเนาะเดี๋ยว นี่เข้ามานี่กินไม่โอ้สุดยอดเลยหอมหุย
ขึ้นเอาเพลงได้ไหมขึ้นเอาเพลงได้
เอาจะบาทบางเทื่อได้ถังเทื่อได้ขี้เนาะเทื่อได้เอามือเฮือนเด้
โอ้เวียงจันทน์ขึ้นเอาเพลงก่อน
เออคันนี้คันนี้ได้ขายมันนี่เลยได้คันนี้ได้
สตาร์ทกันไหมสตาร์ทกัน สตาร์ทกันไหมสตาร์ทเพลง
เออสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทโอ้โหลงกุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ นิ่ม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  วาสนาสิได้เอาเมื่อบ้านบ่เนาะ โอเคเลยนี่พวกพวกการตกแต่งมันจะแตกต่างกันหลายเนาะ
เราสองเข้าหอกเขาหรอก
ครับรถของโตโต้จะเป็นรุ่นปีเก้ากว่านะของโตโต้ปีสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด อันนี้ปีสองพันสาม สองพันสอง สองพันสองเนาะ
เอามาเบิ่งโมเดลมัน
ยางงาม มีหลังคาเปิดหลังคาเปิดหลังคาอย่างนี้ได้
โอ้ที่แล้วพูดที่ว่ากระเทินมัดมัดซอก
อ่าโอเพน
พูดที่แห้งกับเจ้าหู้แล้วเจ้า
โอ้ อันนี้ก็น่าจะตูดเอาเออนี่นี่นี่ เปิดสิเนาะอ่า โอเคตัวนี้แสนเจ็ดสิบ
แต่เจ็ดสิบขวบ
แสนเจ็ดสิบกว่า
โอ้เขาเป็นเงินบาทนี่ซื้อมาจากห้าคันพุ่นนะ
อ่า โอ้ลืมหมดลืมหมดสิ่ง
เขาเป็นดอลลาร์นี่
มาก่อน
เด็ก
มีทั้งสีดำสีขาว
จะเป็นวี เอ็กซ์
อ๋อ วี เอ็กซ์
วี เอ็กซ์
วี เอ็กซ์ เป็นตัวนี้เป็น วี เอ็กซ์เนาะแสนเจ็ดสิบกว่า
ตัวนี้มันเป็นรุ่นครบรอบเจ็ดสิบปีของโตโยต้า
แมน
อืม
ครบรอบเจ็ดสิบปี
แต่ว่าโสมนอกนี่คือกันหมดเลย
โสมนอกคือกัน
เป๊ะเลย
เอ๊ะทางออปชั่น
จัก ต่างออปชั่นต่างจักต่างแม็กต่างทางในเนาะ
แม็กตัง
โอ
ล้อแม็กยังคือกัน้โสมนอกแต่ว่าจะต่างออปชั่นการนำใช้ครับ
การนำไส้เออ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์มันต่างกัน
อ่าต่อมาต่อมาแบบนี้
ตัวนี้ วี เอ็กซ์ อาร์ แซด ตัวนี้ตัว
วีเอ็กซ์ อาร์ แซด
ตัวนี้ยกสูงสูงตามไปต่อ
ตัว แรงกูเซอร์จะบูมีตัวนี้
โอ
โอ้้
ตัวนี้แรงกูเซอร์เทสมาระบบขับขี่มัน
อ่าอ่าอ่า
ขับขี่ได้หกโหมด
อ่าเบิ้งเบิ้งข้างหลังตัวนี้ระบบอ่าเปิดอัตโนมัติมีกล้องในตัวอ้อมคัน
โอ้อันนี้ของแถมโตโต้
<laughs> ไม่อย่างนี้
คลิกเซนเซอร์ตัวนี้
ของแถม
อ่ะเตะเลยวะเดี๋ยวชิมมา
เตะออกเตะข้างเอาอันประสิงไปแล้ว
เออทุกพวกนี้ก็เจเนาะ
จับไปเตะ เตะข้าง
เออเตะผ่าน
เตะผ่าน
เออซีแล้วก็จะอัดเองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ผมเคยขี่ ยอดผีหลอกนะ
<laughs> ตัวนี้เป็น จี เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ จี เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ จี เอ็กซ์ อาร์ จะลองลงมาบ่
ตัวนี้กับ ที อาร์ Sport อยู่ในเกรดเดียวกัน
โอ้
เกรดเดียวกัน
เกียรติเดียวกัน
แต่ว่าต่างรูปทรง คือน้ำมาผู้สมใจว่ามักแบบ
อ่า
แบบลุยๆ
แบบลุยหรือแบบ
หรือว่าแบบแลนทางท้องถนน
นิ่มๆอ่าเรียบเรียบ
แมน
อ่าตัวนี้ราคา
โอ้มีทีเด็ดนะ
ตัวนี้ราคาเทียบเท่า
เท่ากันแสนเก้าสิบกว่า
ทีอาร์แสนเก้าสิบหก
อ่าแต่ก็บ่มีแต่สองรุ่นสามรุ่นเท่านี้ยังมียังมีอีกรุ่นที่ว่า
ตัวนี้เป็น จี เอ็กซ์ อาร์
อ่า จี อาร์ จะลองลงแน่
ตัวนี้แมนเริ่มต้นมันมีตัว จี เอ็กซ์ อาร์ เริ่มต้นและกลางๆกลางๆตัวนี้เริ่มต้นเลย
ตัวตัวนี้กลางๆเนาะ อ่า กับตัวกลางๆก็เนาะตัวนี้กลางๆแต่ว่าเบื้องข้างนอกนี่แทบจะบ่ฮู้เลยทุกคนมีเซ็นเซอร์มีไฟมีอย่างทุกอย่าง
ตัวนี้มีคือกันเซนเซอร์และเป็นชุดแต่งตัวนี้สร้างสร้างชุดแต่งมาเลยตัวนี้
อ่า ชุดแต่งมาเลย แบบแต่งมาจากโรงงานเลยเนาะอ่านี่จะมีจอมีอย่างทุกคัน
แมนแมน ก็ไม่อย่างครบ
แต่บางแต่ว่าแต่แต่ตัวรุ่นโบท็อปประสิงใครรู้ ต้องมีเออต้องมีกระเจ๋ได้เหมือนกระเจ๋โอ้แต่สีนี่งามดำนี่เข้ามาแบบจะหรูเลย
โทนดำ
โทนดำนี่หรูเลยแบบ ผู้ชายขี่ได้ผู้หญิงขี่แบบหรูโอ้หรูแฮงตัวนี้ดำแบบดำแบบด้านๆนะดำด้านๆโอ้งามตัวนี้ มีจอไม่อย่างคือกันแบบ สไตล์เดี๋ยวจะขอให้แต่มันกล้องเขาบ่ได้เตรียมมาเนาะแบบจับจูดกันนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งใครประตูอะไร
รถนี่สมบูรณ์แบบแต่เฮานี่บ่สมบูรณ์แบบ
เขานี่บ่สมบูรณ์แบบปานใดมือกล้องกับจังใดบ่ล่ะอ่ะบ่เป็นหยังก็จะมีจอมีหยังให้แล้วเนี่ย นางไม้เอี่ยมทุกคันมานี่บ่ผิดหวังแน่นอนทุกคนเด้อฮานยูเต้สองตัวนี้ภาษีราคา เท่าไหร่ตัวนี้
ที่ราคาอยู่ที่แสนหกสิบสอง
แสนหกสิบสองพันเหรียญเลยทุกคนเด้อแสนหกสิบสองพันเหรียญ มันมีตั้งแต่แสนเก้าแสนเจ็ดแสนหก
เจ้า
อ่ามีตอนนี้สามราคา
เรามาซื้อผ่านช่องโตโต้ละรถอีกแต่พี่น้ำมันเออ
มีส่วนลดให้เนาะ
นี่สมมติอีก
แต่พี่น้ำมันเต็มถังเลย
น้ำพันเดินทางห้าร้อยเหรียญ
แต่
น้ำมัน
สิ่งไอ้พันหนึ่งเลย
พันหนึ่งเลย ตัววันนี้สุดท้ายสุดท้ายของแลงเซอร์ปีสองพันสองล่าสุดตัว
ตัว
รุ่นล่างสุดเนาะเขาเนาะ
จี เอ็กซ์ ตัวนี้
จี เอ็กซ์ ล่างสุดแต่ว่ามันแตกต่างอยู่ได้เบิ้งนี่
กว่า มันรูปทรงต่าง
ทุกทรงจะต่างล้อแม็กจะต่างจะสังเกตเนาะ
ออปชั่นถือว่า บ่มีหลาย
อ่าออปชั่นจะเมื่อไหร่ข้างหน้าก็สเกิร์ตมีอย่างจะก็จะแตกต่าง
ตัวนี้ เซ็นเซอร์บ่มีกล้องบ่มี
เซ็นเซอร์จะบ่มีกล้องบ่มีเออแบบ
แต่ว่าจะมีซันรูฟมีตู้เย็นเกียร์ออโต้
แบบตัวรุ่นตามสุด อ๋อมีสรุปมีตู้เย็นมีอย่างทุกคัน
มีแต่ว่าเป็นเบาะผ้าบ่
อืม โอ้ ตัวนี้จะถือว่าตามชุดในราคา
แสนห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าแสนห้าสิบกว่าเนาะโอ้ที่ว่า ตามชุดว่าท่านซะอ่ามาเบิ่งมาเบิ่งกันจังหน่อยประสิทธิ์ไขเบิ่งทุกคันจะมี ตู้เย็น
ขายเลยเท่าขายรถ
จะมีตู้เย็นจะมีอ่าสลบสลบกับเคลื่อนเปิดเปิดทางเทิงได้เนาะ นี่ตู้เย็นจะอยู่นี่เห็นปะ นี่
เปิดทั้งข้าง
เปิดทั้งข้างเด้จะมีตู้เย็นนี่เด้ เปิดตู้เย็นแช่เหล้าแช่เบียร์แช่อาหารแช่อย่างได้เบิดเนาะ ตัวนี้จะเป็นพรมเป็นเบาะหนังเป็นคล้ายๆพรมเนาะ อ่าใครที่ว่างบบออานาสะดวกปานใดเนาะเขาก็สามารถ มาดาวมาอย่างได้ มาเข้าไฟแนนซ์มาดาวมาอย่างได้เนาะ
ได้ได้ได้
สบายเลยอันนี้จะตัวนี้จะบ่มีจอเด้อตัวนี้น่าจะเป็นดูไบป่ะ
ดูไป
อ่าดูไบดูไบออปชั่นมันจะค่อนข้างมีทุกทุกเกรดเนาะดูไบเนาะ นี่ งามอ่ะโตโต้ให้เบิ้งซีรุ่นเต็มเต็มของแลนด์เซอร์ที่ออกมาปีสองพันสิบเอ็ดสองเนาะ
สี่รุ่น แมน
ตัวนี้สองมาแล้วเนาะ
สะสมมาแล้วเป็นโมเดล
อ่าสองถือว่าโมเดลเดียวกันเลยหน้าตานี่คือเลยข้างหลังนี่ครับเบิ้งข้างหลังยาวๆกว้างๆนะทุกคน อ่านี่ อันนี้แสนสี่สิบกว่า แสนหกสิบกว่า
แสนห้าสิบกว่าแสนหก
เออห้าสิบกว่าหกสิบกว่าแล้วก็เจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่า
แมนแมน
มันมีเริ่มต้นแต่แสนห้าสิบขึ้นหาแสนเก้าสิบกว่าอ่
แมน
ตัวนั้นกันนะจ๊ะ
า
กัน
นี่ ยี ที เอส รถประสิง
ใส่ไปไปไปเบิ้งอีกมีอีกมีอีกอันนี้แค่เป็นรถที่ว่ายอดนิยมของ ของคนลาวที่ใฝ่ฝันเนาะที่ว่าใครก็อยากได้มาขี่ ได้มาครอบครองอ่าแต่ว่า